อาทิตย์เคลื่อนเลื่อนลอยคอยให้ต่ำ เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง เมื่อผลงานผ่านพ้นไปให้คำนึง ความลึกซึ้งจึงอาวรณ์ก่อนอำลา เคยร่วมเรียนเพียรร่วมงานเหมือนบ้านใหญ่ เมื่อจากไปให้คิดถึงคะนึงหา ตลอดปีตลอดไปไม่โรยรา ถึงแม้ฟ้าจะมืดมิดคิดถึงกัน จะจดจำถ้อยคำครูผู้ศักดิ์สิทธิ์ ด้วยดวงจิตให้รู้จำมิแปรผัน ด้วยวาทีพริ้งไพเราะเสนาะกัน ชั่วชีวันเปรียบเหมือนครูผู้เมตตา ขออัญเชิญคุณพระศรีที่เรืองฤทธิ์ เนรมิตพรชัยให้รักษา อัญเชิญองค์เผ่าพงศ์วงอินทรา น้อมพรมาแด่คุณครูผู้เกษียณเอ่ย
ผู้อำนวยการจรัล แก้วลำคำ เกิดเมื่อวันที่ สิบ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาเดิม บ้านเลขที่ ห้าสิบสาม หมู่ที่ หก ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก
ฉันรู้สึก
เป็นบุตรของนายสุคำ แก้วลำคำ
ได้เกิด
และนางไข แก้วลำคำ
สวมเครื่องแบบสม
มีพี่น้องทั้งหมดสองคน
ญาข้าราชการ
เป็นบุตรคนที่หนึ่ง ประวัติการศึกษา
และได้ทำ
ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต
หน้าที
การบริ่หารการศึกษา
สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
วิทยาลัยครูกำแพงเพชร ปริญญาโท
แห่งไทย
การศึกษามหาบัณฑิต
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร
เหมือนคำสัตย์
ประวัติการรับราชการ
ญาที่มอบเอาไว
วันที่ยี่สิบสอง
้
เดือนพฤษภาคม
ด้วยหลักการ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
หลักธรรม
บรรจุเป็นครูครั้งแรก
ใจ
ที่โรงเรียนบ้านท่าข้ามสามัคคี
เกียรติยศ
สำนักงานประถมศึกษา
ศักดิ์ศรี
จังหวัดกำแพงเพชร
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อ
วันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม
ใจ
พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบเอ็ด ได้รับการแต่งตั้ง ดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่ โรงเรียนบ้านหินลาดนาไฮ สำนักงานประถมศึกษา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านแม่ออกผารู จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก่อตั้งห้องเรียนสาขาทีนเด หมู่ที่ ห้า ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการที่ปรึกษา สมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดตาก คณะกรรมการสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์ครูภาคเหนือ
หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย
จะเดินตาม
ทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ทำดีเยี่ยม เพราะเต็มเปี่ยมประสบการณ์งานล้นเหลือ ปฏิบัติงานน้อยใหญ่ไม่คลุมเครือ ท่านทำเพื่อความก้าวหน้าเสมาไทย ขอไตรรัตน์คุ้มครองให้มีสุข ทั้งกายใจไร้ทุกข์แสนสดใส แผ่ร่มเงาให้สิทธิ์ชื่นรื่นฤทัย นามขานไกลเทิดไว้บูชาครู
ที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน